สวัสดีครับ และนี่คือการเปิดกาชา เอ่อ ทำไมมาติดกันจังอ่ะสองอาทิตย์ ตัวหนึ่งสองอาทิตย์ตัวเนี่ย นี่คือ นี่ฟาร์มมาได้นะ เพราะว่า ก็ก็ฟาร์มจากเลซีแหละ แต่ไม่ได้ฟาร์มแบบ หมู่นะ ก็ฟาร์มเดี่ยวจน <laughs> จนเหลือแค่หนึ่งอ่ะ จากห้าร้อยกว่าต่อ เมื่อคืนตอนเรียนหนึ่ง ก็หวังว่าจะได้แหละ ขอให้ได้บ่อยๆนะ จะให้เปิดตัวอื่นบ้าง เออพี่เน ก็มีตั้งต้นอยู่แปด โอ้ไม่ได้เลยเว้ย <laughs> มันต้องอย่างดีสิวะเออ สุดยอด ญาติ
破壊の神じゃなく人間としてみんなを助けたいの。よーし、
ยอส
訓練の成果見せてあげる。
Yeah Yes Yeah ได้ได้ไวเว้ย ยี่สิบโลก็พอแล้วอ่ะ <laughs> เออเออดีใจว่ะ เออตูนาครับว่ากันแล้วกัน เหมือนจะเป็นเนบิลุสใช่ปะไม่แน่ใจว่ะ โอ้ย ดีใจใจ ยิ้มบานเลยนี่ <laughs> พี่เน
私も役に立つはずだよ。
ฉันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เดี๋ยวใครบ้างที่คุยได้บ้าง คนแรก พี่หวาน คุณรู้จักคำว่าหุบปากเหรอครับเออแต่พูดคำนี้อยู่ได้ โอ้โห หุบปากนะ อีกแล้วโอ้จริงใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่คำพูดที่คุณกับเด็กเลยคะ รู้นะเงียบทีเถอะ <laughs> ไม่ได้คุยอะไรเลย เอ่อ มีตัวไหนไหม อ่ะ เล่นแน่นอน เล่นพาหนูไปด้วยเถอะค่ะครั้งนี้หนูทำได้ดีแน่ เพ่เน่การบ้านเสร็จไปแล้วเหรอเธอไม่ยอมทำการบ้านแล้วหนีมาอีกแล้วใช่ไหม อ๋อมีการบ้านต้องทำคิดว่าวันหนูเอาแต่ หนีหรือไงกัน ว่าแต่ตอนนี้หนูมีธุระต้องสาขานสาสางขอตัวก่อนนะ เอ๊ะเหนียวมาจริง <laughs> ตามนั้น มีใครเปล่า ตอนนี้ร้อยสองตัวละครแล้ว ของเกาหลีมีร้อยสิบ ก็มีชาย พี่เน่พี่เน่ทั้งนั้นถูกคาตาอะไรสักอย่างรังแกทุกวี่ทุกวัน แต่ก็ยังจะไปกับเขาเหรอชาย อืมพูดก็พูดเถอะ แต่ไอ้สายคนนั้นไม่สิ อีวานั่นน่ะ ไม่มีฉันไม่ได้หรอก อ๋อ ไม่ใช่พี่เน่ติดตามเพราะว่าก็กลัวจนต้องต้องไปคนเดียวเหรอชาย อ๋อ เออเชบางทีก็ช่วยดูสถานการณ์ได้เถอะ <laughs> บทพูด ประมาณนี้หมดแล้ว ก็ได้ไปแล้ว เขาบอกว่าพีเนนี่คือ ไปได้ทุกที่ พี วี อี พี วี พี ได้หมด ใช่ปะใช่แหละ คลิกความเร็วโจมตี ฟื้นฟูโจมตีปกติโฟงกว้างพันหนึ่งและป้องกัน โอเค ก็ ขอให้ทุกคนได้กันไปนะครับทีนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ จะหาเลทสี่จากที่ไหนวะ